ก่อนไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง CWM Studio ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel? How's it supposed
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการคำวิมีท้าชิมแล้วตอนนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านลุงหมีสเต็กถาดนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะฮะตอนนี้ผมก็สั่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับ สเต็กสันคอหมูนะฮะทุกคนการเดินทางมาที่ร้านนะฮะ ถ้ามาจากวังบ้านปืนนะครับ อยู่ทางซ้ายมือนะฮะสังเกตดีๆนะร้านเนี่ยจะสีเหลืองเลยนะครับ แล้วร่มของร้านก็เป็นสีเหลือง แบนเนอร์ของร้านก็เป็นสีเหลืองสังเกตไม่ยากนะฮะ ทางซ้ายมือนะฮะขับตรงมาเลย ก่อนจะถึงแยกวัดคงคา ถ้าถึงแยกวัดคงคาแปลว่าเลยไปแล้วนะทุกคน วกกลับมาได้นะ <coughs> อีกสักครู่เราก็จะได้รู้กันแล้วนะครับ ว่ารสชาติสเต็กลุงหมีจะเป็นยังไงนะฮะไปชมกันเลยครับ โอเค แล้วก็อยู่ตรงหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับสเต็กนะ ทุกคน ขออนุญาตถอดแมสนะ นี่ครับ หน้าตาน่าทานมากเลยนะทุกคน นี่เป็นไซส์เล็กนะไม่ใช่สเต็กถาดนะ สเต็กถาดนี่ใหญ่กว่านี้เยอะเลยนะทุกคน อันนี้มาคนเดียวก็เลยสั่งแบบว่า สันคอหมู ปกติธรรมดา นะแล้วก็เพิ่มไส้กรอกลมควันนะทุกคน ไซส์ใหญ่นี่ใหญ่กว่านี้เยอะนะทุกคน ดู โอเคถึงเวลาที่ทุกคนลอยคอเอ้ย รอคอยนะครับ ไม่กล้าเล่นมุกเสียงดังนะ นั่นก็คือการชิม ขออนุญาตชิมที่ไส้กรอกก่อนแล้วกัน นี่ฮะทุกคน เอ้ยไม่ใช่หั่นก่อน <laughs> ใหญ่เกิน นี่ สมแล้วที่เป็นไส้กรอกลมควัน มีกลิ่นหอมเกรียมๆหน่อยๆดูนะ เดี๋ยวใส่เอฟเฟกต์เนี่ยฟันขึ้นลอยเลยนะตรงนี้นะ ชิมน้ำจิ้ม ทุกคน น้ำจิ้มอร่อย
เข้ากันเข้ากัน
ไม่ใช่ซอสแบบซอสพริกซอสอะไรธรรมดานะ เป็นน้ำจิ้มสูตรของทางร้าน ส่วนถ้าใครชอบซอสพริกซอสมะเขือเขาก็มีอยู่ข้างๆเนี่ยเป็นเครื่องปรุงที่วางให้ที่โต๊ะเลย แต่น้ำจิ้มที่ให้มาในสเต็กสันคอหมูเนี่ย ไม่ใช่น้ำจิ้มทั่วไป นะทุกคนต่อไป ไปลองสเต็กกัน เยิ้มๆเลยจิ้มซอสนะครับ นี่ครับทุกคนคำแรกกัน ไปเลยครับ อร่อย
เข้ากันเข้ากัน
สเต็กสันคอหมู นุ่ม กำลังดี แต่ว่าไม่ได้สั่งแบบมีเดียมแรนะเขาทำแบบสุกมาให้ ดีค่อนข้างดี เนื้อไม่เหนียวจนเกินไป แล้วก็ติดมันมาให้นิดเดียว มันแค่นิดเดียวเองร้านนี้ เหมือนรสชาติเหมือนมะเขือเทศมากเลยที่กินเลย ก็มะเขือเทศ <laughs> ถูกแล้ว ต่อไปจะกินเฟรนช์ฟรายของที่นี่นะ แต่เฟรนช์ฟรายเนี่ยขออนุญาตกินกับซอสพริกแล้วกัน นี่ ซอสพริกเนี่ยเขาก็มีไว้ให้ที่โต๊ะเลยนะทุกคน กินคู่กับเฟรนช์ฟรายนะ แล้วก็นี่ ซอสมะเขือเทศด้วย ใช่ใช่ ผสมกันเลยซอสพริกกับซอสมะเขือเทศ มีพริกไทยป่นให้ด้วย แล้วถ้าใครชอบแม็กกี้นะเขาก็มีให้วางอยู่ข้างๆนี่โอเค เราจะไปชิมเฟรนช์ฟรายกัน <coughs> ต้องบอกเลยว่าผมนี่ ชิมเฟรนช์ฟรายมาทั่วแล้วนะไม่ว่าจะเป็น McDonald's KFC Chester's Grill นะผมบอกได้เลยว่าใน3ที่นั้นในดวงใจผมคือที่ McDonald's แท่งใหญ่แล้วก็อร่อยที่สุดในบรรดา3ชื่อที่พูดมา McDonald's KFC Chester นะแต่ไม่ได้หมายความว่าอีก2เจ้าไม่อร่อยนะ อร่อยคนละแบบแต่ผมส่วนตัวแล้วชอบของ McDonald's นะ เฟรนช์ฟรายแล้วที่นี่นะครับ เฟรนช์ฟรายที่นี่เป็นยังไง เราจะได้รู้กันตอนนี้ นี่ ถือว่าโอเคเลยนะ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้แย่นะแต่ก็ ยังไม่เท่ากับของแมคโดนัลล์ อันนี้พอรับได้ ถือว่าเป็นรสชาติที่พอรับได้และอีกอย่างหนึ่งสเต็กที่เนี่ย ราคาถูกกว่าเยอะ เฟรนช์ฟรายก็ถูกมัน คือมันรวมอยู่ในสเต็กแล้วอะสั่งสเต็กเนี่ย แถมเฟรนช์ฟรายอยู่ในจานด้วย ในราคาไม่ถึง100ไส้กรอกต่อเลย นี่ แต่ไส้กรอกมันเด็ด ไส้กรอกลมควันที่นี่นะ ใช้ได้เลยแล้วมีกลิ่นหอมด้วยลมควันของแท้เลย เนี่ย บอกได้เต็มปากเต็มคำว่าเนี่ยไส้กรอกลมควันของแท้ไม่รู้เขาทำไงนะแต่รู้สึกว่า กลิ่นมันได้ ต่อไปก็ซัดสเต็กรอ ซัดสเต็กต่อเลยครับทุกคนมีสลัดข้างเคียงอยู่ข้างๆด้วย อันนี้ก็เวลาที่เรากินเนื้อกินอะไรเลี่ยนๆไขมันเยอะๆแบบนี้เนี่ย กินสลัด เรากินโปรตีนไปแล้วเราก็ต้องกินวิตามินในผักด้วยนี่มันคู่กัน ลืมไปเลยว่าตัวเองลดความอ้วนอยู่นะครับ วันนี้ขอยกเว้นสักวัน นี่สลัด สลัดรสชาติดี น้ำสลัดค่อนข้างดีนะ ถูกปาก
A few moments later.
ตอนนี้ผมสรุปได้แล้วนะว่า ช่วงเย็นๆที่ใครกำลังมองหา อาหารทานนะครับช่วงเย็นๆนะสำหรับคนที่กำลังมองหาอาหารทาน ในช่วงเย็นๆแบบนี้นะขอแนะนำเลยว่าลุงหมีสเต็กถาด นี่ เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในช่วงนี้เลยนะทุกคน ใครที่เบื่อหมูกระทะเบื่ออาหารตามสั่งเบื่อผัดกะเพราเบื่อก๋วยเตี๋ยว อยากจะลองชิมสเต็กแบบว่า ราคาประหยัด แล้วก็เข้าถึงได้ง่าย ที่จอดรถสะดวกสบายแบบนี้ แล้วร้านอยู่ติดถนนนะฮะใกล้วังบ้านปืนเลยวังบ้านปืนมาซ้ายมือปั๊บ สังเกตดีๆร้านสีเหลือง มีร่มสีเหลืองๆเนี่ย ยังไงคุณก็ต้องสะดุดตานะมันไม่ได้หายากเลย มองทางซ้ายมือให้ดี นะทุกคน หรือว่าถ้ามาทางแยกคงคา เราก็ต้องมองทางขวามือไว้นะ แต่ถ้ามาทางวังบ้านปืนแล้วถึงแยกคงคานั่นแปลว่าเลยร้านไปแล้ว <laughs> ให้วกกลับมา โอเคขอตัวไปกินยาวๆเลยแล้วกัน ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเยอะหิวแล้วครับ
Run.
เนี่ย ชิมแบบว่ายังไม่จิ้มซอสไม่จิ้มอะไรเลยนะชิมแบบ original เลยนะนี่ดู ไซส์มาตรฐานอยู่นะทุกคน ทอดดีไม่อมน้ำมันเลยไม่อมน้ำมันเลย แล้วที่จานเนี่ยไม่มีคราบน้ำมันแบบว่า ถ้าเกิดเป็นที่อื่นนะบางทีนะอาจจะมีคราบน้ำมันข้างใต้เฟรนช์ฟรายนะแต่ร้านนี้ไม่มี นี่ข้อดีของร้านนี้นะ เฟรนช์ฟรายไม่ติดน้ำมันไม่มีคราบน้ำมัน ไม่อมน้ำมันด้วย เสียดายอย่างเดียวที่แบบลืมสั่งว่าขอเป็นแบบมีเดียมแร แต่ว่าก็ไม่เป็นไร ก็อร่อยเหมือนกัน ดูทุกคนเบิ่มเลยนะเนี่ย แล้วเช่นเคยนะฮะ ถ้าใครชอบคลิปรีวิวอาหารในจังหวัดเพชรบุรีแบบนี้ อย่าลืม กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง CWM2 ด้วยนะครับ ช่องหลักยังไม่ได้คืนเลยนะฮะตอนนี้คือช่องที่2นะทุกคน <coughs> แล้วตอนนี้ ช่องที่2ยอด Subscribe แซงช่องหลักไป 1,000 แล้วทุกคนช่องเก่าเนี่ย ยอด Subscribe 2,000 นะ แต่ช่องนี้ ยอด Subscribe 3,000 แล้วนะครับทุกคน ก็มีข่าวดีจะมาแจ้งให้ทราบวันนี้ด้วยนะ ถือว่าเป็นการฉลองยอด Subscribe 3,000 นะครับสำหรับช่องใหม่เอี่ยม ใช้เวลา ประมาณ 4-5 เดือนเองนะ แต่ช่องเก่าเนี่ย2 ปีนะ <laughs> ซึ่งแปลกมาก แต่ก็ เป็น FC ที่จากช่องเดิมนั่นแหละสำหรับวันนี้ CWM2 ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปไป ขอตัวไปทานที่เหลือให้หมดก่อนนะทุกคน ยังไม่หมดนะ
5 minutes later.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill. I know life's short, so I wanna live real, but how's it supposed to feel?
All right, you ready?
Ain't never backing down.
Street Fighter 6.